เอกลักษณ์อันทรงคุณค่าทางมรดกไทยที่กระจายอยู่ในแผ่นดินนั้นล้วนแสดงให้เห็นว่าเหล่าบรรพชนไทยของเราได้สร้างสรรค์ผลงานเพื่อจุดประสงค์ที่ต่างกัน เช่น ต้องการให้เป็นอนุสรณ์สถานรำลึกถึงคุณงามความดีของพระมหากษัตริย์ไทยในอดีต เพื่อแสดงให้เห็นถึงวีรกรรมที่กล้าหาญของนักรบไทย เพื่อให้ระลึกถึงศิลปวัฒนธรรมและประเพณีของไทยแต่ครั้งโบราณ อีกทั้งเพื่อใช้เป็นสถานที่สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งสถาปัตยกรรมทั้งหมดทั่วแผ่นดินไทยล้วนถูกสร้างไว้เพื่อให้บ่งบอกถึงความเป็นไทยอย่างชัดเจน แต่สถานที่สำคัญของแต่ละแห่งนั้นก็จะมีอยู่ประจำแต่ละจังหวัดและไกลกันพอสมควร แต่จะมีที่ไหนที่สามารถเก็บรวบรวมเอามรดกภูมิปัญญาของไทย หรือทำให้สถานที่สำคัญมารวมกันไว้ในที่แห่งเดียวกัน และสามารถเชยชมความงามได้อย่างเต็มที่ฟรีสไตล์ หากไม่ใช่เมืองโบราณพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดในโลก เมืองโบราณตั้งอยู่ติดถนนสุขุมวิท ตำบลบางปู อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ถือกำเนิดขึ้นโดยคุณเล็กและคุณประภัยวิริยะพันธ์ นักธุรกิจผู้ที่สนใจในงานศิลปะของเก่าโบราณ เริ่มสร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2506 โดยคุณเล็กได้ท่องเที่ยวไปทั่วไทย เพื่อใช้เวลาศึกษาค้นคว้า เรื่องราวของประวัติศาสตร์ไทย รวมไปถึงศึกษางานศิลปกรรมของไทยในหลากหลายแขนง ที่มีความโดดเด่นทางภูมิปัญญา และเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ของไทย ด้วยความคิดที่ไม่เหมือนใคร และใส่ใจในรายละเอียด คุณเล็กจึงได้เก็บรวบรวมวัตถุโบราณต่างๆ รวมไปถึงใช้ความรู้ความสามารถที่ตนเองมี วางมือทางธุรกิจที่ทำอยู่แล้ว ก่อตั้งมูลนิธิเล็กวิริยะพันธ์ เพื่อดำเนินการก่อสร้างเมืองโบราณแห่งนี้ขึ้นมา ด้วยจุดประสงค์ก็คือ ต้องการสร้างเมืองจำลองของสถานที่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ไทยไว้ในที่เดียวกัน เพื่อให้คนมาเที่ยวชมได้ง่าย ไม่ต้องเดินทางไกล และทั้งยังสร้างสรรค์ผลงานศิลปกรรมต่างๆ อันล้ำค่าตามแบบภูมิปัญญาไทย เพื่อจะได้ทิ้งไว้เป็นมรดกคู่แผ่นดิน ภายในพื้นที่กว่า 800 ไร่ของเมืองโบราณ เต็มไปด้วยสถาปัตยกรรม จิตรกรรม ของเก่าวัตถุโบราณ สถานที่จำลองที่สำคัญของแต่ละภาคทั่วไทย ซึ่งถูกรวบรวมไว้ด้วยความเป็นศิลปะที่ไม่มีขอบเขตจำกัด ด้วยจินตนาการที่ไม่หยุดนิ่ง และด้วยความคิดนอกกรอบแบบที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน จึงได้มีผลงานที่ถูกผสมผสานกันอย่างลงตัว หลากหลายเชื้อชาติ หลากหลายวัฒนธรรมเข้าไว้ด้วยกัน โดยบางจุดนั้นเป็นสถานที่จำลองของวรรณคดีไทย เช่น คุ้มขุนแผน เรือนไทยโบราณ อีกทั้งปราสาทราชวังต่างๆ พระที่นั่งศรีสันเพชรมหาปราสาท ปราสาทเขาพระวิหาร วัดสำคัญในไทยอีกหลายแห่ง รวมไปถึงข้าวของเครื่องใช้ในสมัยเก่าของไทย ซึ่งแต่ละสถานที่นั้นก็จะมีป้ายบอกชื่อสถานที่ และประวัติความเป็นมาต่างๆ เขียนไว้ให้ได้ศึกษา บางแห่งก็จะสอดแทรกคติธรรมคำสอนไว้ด้วย เป็นการผสมผสานกันของศิลปะอันทรงคุณค่า และพระธรรมอันล้ำลึก เมื่อปีพุทธศักราช 2514 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ มายังเมืองโบราณแห่งนี้เป็นครั้งแรก ซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธออีกหลายพระองค์โดยเสด็จด้วย จากนั้นทรงเสด็จมาอีกเป็นครั้งที่สอง เมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2515 ซึ่งครั้งนี้ในหลวงรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 และพระราชสวามี โดยทั้งสี่พระองค์ได้ประทับรถยนต์พระที่นั่ง ทอดพระเนตรโบราณวัตถุสถานสำคัญต่างๆ ภายในเมืองโบราณจนทั่ว ปัจจุบันเมืองโบราณเปิดให้บริการนักท่องเที่ยวทุกวันตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึง 19 นาฬิกาไม่เว้นวันหยุดราชการ โดยเปิดให้บริการหลังจากปิดไปด้วยสถานการณ์โควิด-19 ระบาดหนักอยู่ช่วงหนึ่ง โดยค่าบัตรเข้าชมผู้ใหญ่ราคา 400 บาท เด็ก 200 บาท และมีบริการพาเที่ยวโดยรถตุ๊กๆไฟฟ้าฟรี เมืองโบราณแห่งนี้ไม่เพียงเป็นแค่สถานที่ท่องเที่ยวเท่านั้น แต่หากมองให้ลึกลงไป จะเห็นถึงความตั้งใจจริงของผู้สร้างว่าเพื่อต้องการอนุรักษ์มรดกทางภูมิปัญญาของไทย และเพื่อบูชาคุณงามความดีของบรรพชนไทยทุกยุคทุกสมัย อีกทั้งเพื่อต้องการฝากสิ่งเหล่านี้ไว้ให้คงอยู่คู่แผ่นดิน